อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ นั่งทำปืนนะผมทำหัวพ่นแก๊สทำอะไรก็เบื่อๆนะผม ก็เลยจะมา test ปืนแรงดันแก๊สเลยแล้วกันนะครับผมตัวนี้จะเป็น อ่าสองระบบทั้งหมดนะครับผมใช้ทั้งแก๊สได้และแอลกอฮอล์แบบฉีดได้นะผมอ่าอันนี้ก็เป็นรังเพลิงนะผมขนาดนิ้วครึ่งนะผมยาวสามสิบห้าเซนนะครับ อ่าบอลวาล์วก็หนึ่งนิ้วกับหกหุนนะผมเป็นตาช้างทั้งหมดนะครับผม อ่าไม่ว่าจะเป็นท่อทั้งหมดครับผมตาช้างทั้งหมดเลย ยกเว้นสองนิ้วนะผมใช้เป็นตาเสือนะเพราะว่าเขาเอามาให้นะครับผมท่อสองนิ้วนะผมไม่ได้ซื้อนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะมา ลอง test ยิงครับผมรับมาปืนสี่กระบอกนี้ก็ทำมาไว้ยิงลูกสิบสองมิลทั้งหมดนะครับผม ยิงลูกสิบสองมิลทั้งหมดนะแต่แล้วก็ลำครอบเหล็กนะผม ส่วนลำครอบเหล็กผมยังไม่ทำนะเหล็กครอบลำหมดนะผมแล้วก็ลำลูกสิบสองมิลหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็กะว่าจะออกไปซื้อนะผมรอทำคลิปเสร็จอะไรเรียบร้อยก่อน อ่าครับผม ผมก็จะมา test ยิงเป็นตัวนี้ก่อนนะผม ตัวอื่นยังไม่ทำบรรท้ายยังไม่อะไรเลยส่วนสองนิ้วผมก็ต้องคิดวิธีการหาสวมเข้าอย่างนี้นะผมยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำแบบไหนส่วนแบบเก่าที่ผมทำคือไม่ต้องเจียเจียเยอะมากนะผม แล้วก็เจียยากด้วยผมจะหาวิธีอื่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมา test ตัวนี้ก่อนนะผมเป็นรังเพลิง หนึ่งจุดห้า นะส่วนสองนิ้วยังยังไม่ test นะผม อ่า เครื่องวัดความเร็วของผมแม่ง วัดแล้วเออเริ่มมันไม่ยอมจับลูกนะผมเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูว่าเผื่อใคร เผื่อใครจะแก้ปัญหาเป็นหรือซ่อมเป็นนะผม ผมลองทุกทุกวิธีทุกวิถีทางแล้วไม่ได้สักทีหนึ่ง อ่าครับผมผมก็จะมา test ยิงลูกสิบสองมิลนะครับผมโดยการยิงเป็น กระป๋องแก๊สนะครับผม กระป๋องแก๊สก็จะมีรูที่ผมใช้ลูกหกมิลยิงนะผมแล้วก็ผมก็ได้ อ่าขีดนะครับผมใช้ปากกาเมจิขีดหมดแล้วนะครับ อ่า หมุนไม่ให้รูตรงที่เรายิงมันตรงกันนะครับ นี่เอารูออกข้างๆให้หมดนะผมนี่ อ่าก็น่าจะตรงนะผมผมมาตั้งไว้สี่กระป๋องนะโดยไม่เอาอะไรทับเลยนะผม ระยะยิงผมก็ได้ยิงอยู่ประมาณสัก สามสี่ เมตรนะครับ สามเมตรพอแล้วครับผมเดี๋ยวยิงไม่โดน อ่าเดี๋ยวผมจะเอากล้องตั้งไว้ตรงนี้นะครับ อ่าครับผม ยิงเป็นลูกแก้วสิบสองมิลนะครับผม อ่านี่ครับ ใช้ปืนตัวนี้ยิงนะครับผม อ่าครับผมส่วนปุ่มตัวใหม่ของผมมันจะไม่หลุดนะครับผมเพราะว่าไอ้มันจะไม่ค้างนะเพราะว่าปุ่มมันหนานะครับ มาลองดูกัน ไม่ตรงนะครับผม ไม่ตรงสักครู่นะ ครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันว่า เข้ากี่กระป๋องนะครับ อ่าครับผมลูกสิบสองมิลมันเบานะผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้ากี่กระป๋องนะ อ่าอันนี้น่าเป็นกระป๋องที่หนึ่งนะครับผม ข้างในเป็นลูกหกมิลนะผมที่คาอยู่นี่ ไม่ใช่ลูกสิบสองมิลนี่ครับผมลูกหกมิล อ่าก็ทะลุนะครับผมหนึ่งกระป๋องนะ นี่นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นกระป๋องที่สองนะครับผมนี่ ก็เข้านะครับผมแล้วก็ทะลุออกครับ นี่ป๋องสองทะลุนะครับผม อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นป๋องสามนะครับ ผมลืมเขียนเบอร์ไปนะแต่รูใหญ่ๆงี้ไม่มีนะผมถ้ายิงลูกหกมิลก็รูประมาณนี้นะผม อ่าก็กระป๋องที่สามนะผมปรากฏว่าทะลุนะครับนี่ อ่าครับ ส่วนป๋องสี่นะผมก็เป็นรอยนะผมรอยชนนะครับ อ่ารอยชนลูกแก้วผมหาไม่เจอนะผม อันนี้ก็เป็นรอยลูกหกมิลนะผมที่ฝาขังขังฝังอยู่ข้างในนะผม อ่าอันนี้ก็เป็นรอยชนของลูกสิบสองมิล ก็ปรากฏว่าทะลุได้สามป๋องเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะมาตั้งเปรียบเทียบรูกันเลย อ่านี่ครับผมสามป๋องรูเสมอกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นรอยบุบรอยเสมอกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาลองเทสเป็นกระป๋องเนสกาแฟด้วยดีกว่านะครับผมไหนๆก็ทำคลิปแล้วก็ทำไปเลยดีกว่าผมกะจะมายิงแค่กระป๋องแก๊สอย่างเดียว อ่าเดี๋ยวผมไปเอากระป๋องเนสกาแฟสักครู่นะครับผม อ่ารอสักครู่ครับ อ่าครับผมผมก็ใช้วิธีเดิมนะครับผมโดยการไม่ทับนะครับ ก็ตั้งไว้จำนวนสี่กระป๋องนะผมเป็นกระป๋องใหม่ๆไม่มีรูนะผมอันนี้ หาตั้งเปล่าๆนะผมโดยไม่มีอะไรทับนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดกาวติดอะไรไว้ด้วยนะผม อ่าผมก็ได้ใช้ปืนกระบอกเดิมนะผม รังเพลิง หนึ่งจุดห้า นะผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูที่กระบอกนะผม อ่าไม่ได้รีวิวตอนยิงนะผมรีวิว เนื้องานดูนะครับอ่ามาเดี๋ยวมาลองยิงเป็นกระป๋องเนตก่อนนะครับ ให้ดูกันจำนวนสี่ป๋องนะครับผม นี่นะผมลูกแก้วสิบสองมิล ต้องให้มันล็อกล็อกแรงๆนะผม อ่ามาลองดูกันสี่ป๋องนะครับผมจะเข้ากี่กระป๋องนะครับ ไปดูกันครับผมแบบไม่ทับนะผมจะเข้ากี่ป๋องนะ อ่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ากระป๋องไหนป๋องที่หนึ่งป๋องที่สองที่สามนะผมก็ ดูก็ดูอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะผมอันนี้ก็ทะลุนะผมหนึ่งกระป๋องนะครับ อ่าสองป๋องนะครับผมนี่ อุ๊ยอะไรข้างในวะเนี่ย ตกใจเลยโน่นจิ้งจกหรืออะไร <laughs> เป็นกระดาษอะไรก็ไม่รู้นะผมก็เข้านี่นะผมทะลุออกนี่นะครับ อ่าสองป๋องนะผม ส่วนป๋องสามก็เข้านะผมนี่แล้วก็มาเกือบทะลุนะผมแต่ไม่ทะลุลูกอยู่ข้างในนี้นะครับ อ่าเพราะว่า ไม่ได้ทับเอาไว้นะผมนี่แบบยิงแบบไม่ทับก็ทะลุอยู่สองป๋องครึ่งนะผมเกือบสามป๋องนะ อ่าถ้าทับจะได้กี่กระป๋องนะ เออเดี๋ยวลองยิงแบบทับดูด้วยดีกว่านะผมว่าจะทะลุกี่กระป๋องนะครับแต่ผมไปเอากระป๋องอีกสักครู่นะครับผม อ่าครับผมผมก็ได้ทั้งทับไว้สี่กระป๋องนะผม กระป๋องก็ไม่มีรอยยิงสักกระป๋องนะครับอ่าจะมายิงด้วยปืนตัวเดิมนะผมตัวนี้ อ่าครับผมดูที่ว่าทับกับไม่ทับมันจะทะลุต่างกันหรือเปล่านะครับ อ่าครับผม อ่าก็ใส่ลูกนะผม สองมิล กดแก๊ส ปิดนะผมยิงเหมือนเดิมนะครับระยะสามเมตรถึงสี่เมตรนะครับ อ่าครับผมไปดูกันว่า ทับกับไม่ทับจะต่างกันหรือเปล่าอึ๊บ อ่าครับผมอ่าอันนี้ก็ป๋องที่หนึ่งนะผมก็ทะลุนะผม อันนี้ป๋องสองก็ทะลุนะครับ อ่าอันนี้ป๋องสามนะผมก็ทะลุนะผมอ้าว <laughs> ลูกแก้วคาอ๋อลูกแก้วแตกนะครับผม <laughs> ลูกแก้วคา ก็เหมือนทะลุนะผมเพราะว่าใช้นิ้วสะกิดนิดนิดนึงก็ไปละนี่ เพราะเรามันชนกับกระป๋องนู้นไงไม่เลยอยู่นะผมก็เท่ากับทะลุสามป๋องนะครับผม ส่วนป๋องสี่แค่บุบๆนะครับผม แค่บุบๆก็ปรากฏว่า ได้สามกระป๋องนะผม ไม่ทับก็สองกระป๋องครึ่งเกือบเกือบสามนะผมก็ประมาณนี้นะสำหรับลูกสิบสองมิลนะผม ส่วนความเร็วนะผมก็ ไม่ทราบนะผมว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะเพราะว่า เครื่องวัดผมแม่ง แม่งเน่ามั้งครับผมแม่งวัดไม่ได้นะครับ ผมก็พยายามที่จะวัดหลายรอบแล้วแต่มันวัดไม่ได้นะครับ อ่านี่ครับผมเปิดเครื่องไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เครื่องขึ้นปกตินะครับ ตั้งกล้องสักครู่ อ่าครับผมเดี๋ยวมาดูกัน ใส่ลูกแก้วนะครับผม กดแก๊ส ปิดนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะผมเครื่องวัดแม่งขึ้น error เห็นไหม มันไม่จับครับผม ฐานก็เปลี่ยนไม่รู้เท่าไหร่แล้วไม่ไม่หายนะครับผม กดแก๊ส ปิดวาล์ว เนี่ยมันขึ้นหนึ่งสองสามอะไรก็ไม่รู้นะผม ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะผมก็ปล่อยมันดีกว่าไม่ต้องไปวัดนะผม ผมก็คิดว่า วิ่งเท่าไหร่เผื่อใครไม่เครื่องวัดก็ลองวัดกันดูนะผม อ่ามาเริ่มดูกระบอกนี่ก่อนเลย งานของผมก็เป็นกาวร้อนเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะผมก็เป็นบอลวาล์วตาช้างนะครับ ลำกล้องเป็นลำกล้องครอบเหล็กนะครับผมอันนี้เป็นลำกล้องซ้อมนะ เอาไว้เทสปืนเฉยๆนะผมอันนี้ก็เป็นปุ่มกดนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะผม ไม่มีรอยขัดของกระดาษทรายไม่มีอะไรนะผมนี่ เป็นหนังท่อแท้ๆเลยนะครับผมเงาๆเลยนะครับนี่ อ่ามาต่อด้วยบอกสองกัน อ่ากระบอกนี้ก็เหมือนกันนะผม กาวร้อนอย่างเดียว นี่นะผม ตัวนี้ก็กำลังกำลังทำมันท้ายนะผม อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะผม กำลังทำพันท้ายเหมือนกันอ่าครับผมส่วนสองนิ้วนะผม สองนิ้วผมก็ทำยาวอยู่ที่สามสิบห้านะผมลืมคำนวณข้างหน้าไปว่าวาล์วมันหดเข้าไปเยอะนะผม ก็เหลืออยู่ประมาณสามสิบสามเซนนั่นแหละครับจากที่ระเบิดนะผม เพราะว่าบอลวาล์วมันหดเข้ามาเกือบจมเลยนะผมนี่ นี่นะผมหดเข้ามาเยอะนะครับ สองนิ้วนี่เสียงแน่นๆนะผมแน่นมากตุบๆๆเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะผมสองนิ้วก็ไม่ค่อยมีคนสั่งทำมากนะผมเพราะว่าผมไม่ค่อยทำนะ อ่าอันนี้ ก็อยากลองทำเฉยๆนะผมก็เลยมาทำกัน ก็มีอยู่ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มระฆังนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ส่วนใครมีอะไรจะสอบถามนะผมก็ add ไลน์หรือ add เฟซมาคุยกันได้นะผม ไอ ดี ไลน์หรือลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปนะครับผม ย้ำนะครับผมอยู่ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผมจากคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนขอบสวัสดีครับ